น่ารักอะก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้สวยมากดูแบบดูหรูหราไฮโซเลยค่ะน้ำหอมขาดตลาดอะทุกคนหอมเกินต้าน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Apple Zidery นะคะวันนี้นะคะเรามากันในตอนเมาน้ำหอมเราจะมารีวิวน้ำหอมที่น่ารักสดใสน้ำหอมคุณหนูน้ำหอมที่แบบดมเข้าไปแล้วจะมีความแบบน่ารักชุ่มฉ่ำแบบว่ากรุบกริบกรุบกริบจะเป็นกลิ่นใดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือน้ำหอมน้องคนนี้นี่เองนี่เลยค่ะติ้ง น้ำหอมของ Givenchy Irresistible นะคะคือชื่ออ่านยากมากน้ำหอมตัวนี้ออกมาตอนปี 2020 แล้วเราจำได้ว่าช่วงหนึ่งคือแบบของขาดอะ น้ำหอมหมดขาดตลาดอะทุกคนคือแบบว่ากลิ่นคือแบบฮิตมากเราได้ดูรีวิวครั้งแรกของแม่สายป่านแล้วหลังจากนั้นอะก็คือทุกคนกระหน่ำซื้อกันมากเลยค่ะของขาดตลาดไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะคะขนาดที่ออสเตรเลียของก็ยังหมดอะเพื่อนๆเราอะเพิ่งได้ของเนี่ยวันนั้นเราไปดู แล้วเหลือเท่าไหร่รู้ไหมเพื่อนเหลือขวดเดียวตอนที่เราไปดูที่เคาน์เตอร์เนี่ยคือเหลือขวดเดียวขวดสุดท้ายเราซื้อที่ออสเตรเลียนะคะกลิ่นเนี้ยคือตั้งใจจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดน้อง <laughs> เหลือขวดสุดท้ายฉันก็เลยแบบรีบอึบออกมาเลยแล้วก็ขอยืมน้องมารีวิวน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะจะเป็นโทนดอกไม้แล้วก็เป็นโทนผลไม้ด้วยนะคะคนที่ปรุงน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด3คนนะคะนั่นก็คือคุณฟันนี่บอลคุณโดมินิกโลปิยองแล้วก็คุณแอนนี่ฟริปโปนะคะถ้าอ่านชื่อออกเสียงผิดก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่ เล่นกับความแตกต่างของสองสิ่งนะคะนั่นก็คือดอกกุหลาบที่หวานฉ่ำแล้วก็ไม้สีทองที่เปล่งประกายนะคะก็ดูจากขวดนะคะขวดเขาก็ ใครจะเข้ามาเอ่ยเข้ามาเลยค่ะขวดเขาก็จะเป็นสีทองนะคะสีทองแบบโรสโกอ่ะ สีแบบชมพูทองทองแล้วก็ขวดเป็นขวดแก้วนะคะ สวยมากดูแบบดูหรูหราไฮโซเลยค่ะแล้วก็ เป็นเหลี่ยมๆอ่ะต้องให้ดูอย่างนี้ ขวดก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีแบบ เป็นผ้า มีเป็นผ้ากลมๆอยู่ตรงขอบตรงหัวนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นโบก็ไม่เป็น <laughs> คือเป็นผ้าอารมณ์เหมือนเป็นโบนั่นแหละแต่ว่าเป็นแบบครอบลงมาเลยไม่มีหางไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะคะจุกก็เปิดแบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยว Apple จะลองฉีดแบบที่ยังไม่ดูโน้ตนะคะว่ากลิ่นเนี้ยมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาฉีดแบบฉีดสดๆเลยแล้วก็แบบ เดาเอานะคะ กลิ่นแรกที่เราสัมผัสเลยอ่ะมันจะมีความเป็นแบบ เหมือนจะเป็นผลไม้ฉ่ำๆบวกกับมีแบบเป็นกลิ่นลิปสติกอ่ะเป็นกลิ่นลิปสติกหรือ กลิ่นกระเป๋าหนังที่แบบแพงๆหน่อยความรู้สึกมันเป็นกลิ่นประมาณนั้นนะแล้วก็กลิ่นเขาคือแบบ มีความน่ารักมากๆเดี๋ยวเรามาดูโน้ตของน้ำหอมตัวนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างแนวกลิ่นของเขานะคะก็จะมี musky fruity rose powdery floral sweet iris aquatic woody fresh นะคะ ซึ่ง เรารู้แล้วกลิ่นที่เราบอกว่ากลิ่นเป็นแบบคล้ายๆแบบลิปสติกกลิ่นเคมีนิดๆอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นกลิ่นของมัสอะ มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นแบบมีความสังเคราะห์นิดๆ แต่หอม มาดู top note กันนะคะว่า top note มีอะไรบ้าง top note นะคะก็จะมี pear ambrette นะคะ ambrette นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะมันก็คือมัสเมลโล่เขาบอกว่า มันเป็นกลิ่นของ ambrette seed oil มีความหวานของดอกไม้ เป็น musky fragrance ก็คือแบบมีความยั่วยวนของสัตว์ animalic อะเป็นกลิ่นสัตว์ทุกคนเป็นกลิ่นที่แบบสัตว์ที่ไว้ดึงดูดเพศตรงข้ามอะ อย่างเงี้ยตามความเข้าใจที่เราอ่านนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ top note ก็คือมีความหวานฉ่ำจากลูกแพรหอมมากมีความแบบหอมพุ่งเลยอะฉ่ำๆเหมือนแบบ Burberry Her EDP ตัวนั้นนะคะฉ่ำแบบนั้นเลยอะ middle note ของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่น rose แล้วก็ไอริสนะคะเนี่ยพอกลางๆประมาณ20นาทีขึ้นไปนะคะก็จะมีความแป้งๆจากดอกไอริสแล้วก็ หอมกุหลาบ เป็นกุหลาบที่เป็นกุหลาบสีชมพู <laughs> ไม่ใช่เป็นโอ้กุหลาบแดงเป็นกุหลาบสีชมพูที่แบบดูสดใสไม่ใช่กุหลาบกลิ่นแก่ base note นะคะสุดท้ายนะคะก็คือมัสนะคะแล้วก็ซีด้าเป็นไม้นะคะ ก็ที่เขาบอกนะคะว่า ดอกไม้แนวดอกไม้บวกกับแนวไม้ แนวไม้เนี่ยก็จะมีความแบบแห้งๆของไม้ซีด้าแล้วก็มีความ ก็จะทำให้รู้สึกแบบ จะทำให้รู้สึกดูอบอุ่นขึ้นมาในตอนท้ายๆ ซึ่งตอนแรกอะฉ่ำไปแล้วใช่ไหมฉ่ำแล้วก็หอมสดชื่นดอกกุหลาบแล้วก็ท้ายๆเนี่ยก็จะเป็น กลิ่นแบบกลิ่นไม้กลิ่นแป้ง อยู่ติดตัวเราไปบวกกับกุหลาบด้วยบอกเลยว่ากลิ่นเนี้ยทำออกมาค่อนข้างดีมากๆเราให้เพื่อนหลายคนดมนะคะเพื่อนหลายคนก็คือชอบกลิ่นนี้แต่บางคนก็จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยหวานไปซึ่ง สำหรับเรานะถ้า กลิ่นประมาณนี้เราจะฉีดแบบไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าฉีดเยอะเกินไปมันอาจจะเวียนหัวได้เพราะว่ามันเป็นแนวค่อนข้างแบบหวานพุ่ง กลิ่นหนักแน่นมากดังนั้นเวลาฉีดก็ต้องเบามือหน่อยกลิ่นเนี้ยเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ feel แบบลูกคุณหนูน่ารักน่ารักสดใส แบบล่าเริงกลิ่นเนี้ยล่าเริงเลยนะแล้วก็มีความแบบแอบยั่วๆนิดนึงเป็นความยั่วที่ไม่ได้เซ็กซี่หวือหวาเป็นแบบ หวานเปรี้ยวลึกแอบซ่อนความเซ็กซี่อยู่ในตัวกลิ่นนี้ก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะไปเที่ยวกับแฟนไปดูหนังกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าจะฉีดไปเที่ยวผับตอนกลางคืนกลิ่นนี้ก็เอาอยู่นะคะเพราะว่ากลิ่นติดทนแน่นแล้วก็มีความ ฟุ้งกระจายดีมากเลยค่ะ ส่วนถ้าจะฉีดตอนกลางวันในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้ เราว่า อากาศร้อนๆไม่ค่อยเหมาะนะคะถ้าอากาศร้อนมากเนี่ยแล้วเราฉีดอัดเข้าไปเยอะๆกลิ่นเนี้ยมันจะมีความ กลิ่นเนี้ยมันจะหอมแสบคอ <laughs> มันมีความแสบคอ ถ้าฉีดมากๆเราก็อาจจะเมาน้ำหอมได้ค่ะเนี่ยถ้าเราแบบดมเข้าไปใกล้ๆเลยนะ มันมีความพุ่งหวานที่แบบทิ่มลงอะ แล้วมันทำให้แบบ งึกเข้าไปอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเพื่อนๆคือแบบมันก็จะ มันมีความเวียนหัวนิดหน่อยถ้าคนที่ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นแบบหวานๆตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้กลิ่นเนี่ยคือแบบมีความแป้งมากๆเลยเป็นแป้งแล้วก็มีกุหลาบอยู่นะคะ กลิ่นตอนนี้คือแบบกลิ่นดีเลยอะกลิ่นแบบสดสะอาดสดชื่น กลิ่นแบบไม่ค่อยแรงมากเท่าตอนแรกๆแล้วอะไม่ได้หวานแบบแสบคอแบบตอนแรกๆแล้วกลิ่นก็คือกลิ่นเหมือนเรา เป็นคนสะอาดเฮ้ยดีทุกคนกลิ่นที่แบบหลงเหลือ ตอนช่วงท้ายๆอะ เราชอบ สรุปเราชอบตั้งแต่แรกแล้วแหละตั้งแต่ตอนเปิด ฉ่ำๆเลยแล้วก็ตอนกลางๆเป็นกุหลาบอะไรเงี้ยแล้วจนตอนนี้ก็เป็นกุหลาบกับแป้งสรุปว่าเลิศค่ะ เพื่อนๆไปลองดมกันนะคะ กลิ่นนี้ค่ะ Givenchy Irresistible <laughs> ยังไม่ชินยังอ่านไม่ได้จริงๆอ่านแค่แบบ erase erase อะไรอย่างเงี้ย สำหรับราคาของน้องคนสวยคนนี้นะคะ Apple ซื้อที่เคาน์เตอร์ที่ออสเตรเลียนะคะก็คือละตอนอันนี้คือขวด 80 ml นะคะราคาอยู่ที่208 ดอลนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 นิดๆค่ะ ถ้าใครอยากลองกลิ่นนะคะ ก็ไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะ ถ้าชอบก็ จัดไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปน้ำหอมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วเราจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นอื่นๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คือจะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ย อุ้ย <laughs> คำว่า irresistible เนี่ย irresistible เนี่ย เขาความหมายของเขาก็คือแบบว่าเกินต้าน ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ เหมาะกับเพลงนี้มาก ดูสิคะ ฮ่า น่ารักอะหอมเกินต้าน เกินที่จะต้านทานไหว <laughs>